แต่ขั้นต่ำๆเนี่ยพี่ขอสัก1.50 เมตรอ่ะกำลังสวยนะครับให้เขาได้โผบิน
ข้อที่ 2 ค่ะ หลักในการจับคู่นกเนี่ยเขาทำกันยังไงคะ
ลิงเน็กเป็นนกที่เพาะพันธุ์ไม่ยากมันเพียงแต่ขอให้อายุเขาได้ลิงเน็กเนี่ยจะเริ่มผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่อายุ2 ปีขึ้นไปนะครับตอนนี้แต่วัยที่เหมาะสมคืออายุ3 ปีง่ายๆคือมีตัวผู้1ตัวเมีย1นะฮะตอนนี้เราต้องสังเกตให้ดีเพราะลิงเน็กเนี่ยเขาเวลาเขาจับคู่เขาจะมีลีลาการแสดงว่าเกินการพอดรักกันคือการจูบปากการไซขนการคลอเคลียร์แต่ในบางคู่ถ้าเขามีปัญหาเช่นไล่ตีกันหรือว่าไม่ชอบกันเราควรแยกกันออกสักพักหนึ่งเพื่อให้เขาได้จับตัวใหม่เพราะว่า บางคู่เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ชอบหรืออาการยังไม่ถูกใจเนี่ยเขาอาจจะมาตีคู่เขาตายได้เราต้องควรระวังอาจโดยการอาจจะเทียบคู่ไว้เช่นมีกรงข้างๆติดกันเพื่อดูอาการเขาก่อนว่าเขาชอบกันไหมถ้าสมมุติว่าเขาแสดงอาการชอบกันคืออาจจะเช่นจูบปากการไซ้ขนกันอะไรเงี้ยเราค่อยจับคู่จากนั้นพอได้ฤดูผสมพันธุ์เขาคือในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกาถึงมีนาเราเริ่มแขวนรังให้เขาได้ละ พอเริ่มแขวนรังปุ๊บเขาฤดูเขาจะเริ่มออกอาการคือตัวผู้ตัวเมียจะเข้าไปสำรวจรังอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นพอได้อายุปุ๊บเขาก็จะเริ่มวางไข่ ลิงเน็กเพาะไม่ยากนะฮะ และในกรงผสมพันธุ์ถ้ามองดีๆเห็นไหมฮะที่จะมีคอนต่างระดับกันหรือคอนต่างไซส์เพื่อให้เขาเปลี่ยนอิริยาบถในการเลือกคอนที่เขาถนัดเขามันจะช่วยเรื่องการผสมพันธุ์ได้ดีก็กรงเพาะลิงเน็กเนี่ยเราสามารถทำขนาดแล้วแต่พื้นที่เราเลยนะฮะบางคนว่าไซส์ใหญ่ดีหรือไซส์เล็กดีมันอยู่ที่พื้นที่เราด้วยถ้าเราได้กว้างเขาก็มีระยะการบิน ที่มากขึ้นใช่ไหมแต่ว่ามันเปลืองพื้นที่นะฮะแต่ขั้นต่ำๆเนี่ยพี่ขอสัก1.50 เมตรอ่ะกำลังสวยนะครับให้เขาได้โผบิน